สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaisita Inpasit เลขที่ สามสิบสาม ชั้นม หกทับสาม วันนี้จะมาแก้โจทย์เรื่องอนุกรมค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากโจทย์จงหาผลบวก ยี่สิบ พจน์แรกของอนุกรม summation i เท่ากับ หนึ่ง ไปจนถึง n สี่ ส่วน ci ลบสาม คูณด้วย ci บวกหนึ่ง ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการแยกเศษส่วนย่อยก่อนค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ ส่วนด้วย ci ลบสาม คูณ ci บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ a ส่วน ci ลบสาม บวกด้วย b ส่วน ci บวกหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการหาค่า a และ b ค่ะ จะได้เป็น สี่ เท่ากับ a คูณ ci บวกหนึ่ง บวกด้วย b คูณ ci ลบสาม จากนั้นนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ เท่ากับ a ci บวก a บวก b ci ลบ สาม บี จะได้เท่ากับ a บวก b อันนี้ใส่วงเล็บด้วยนะคะ คูณกับ ci บวก ci ลบ สาม บี จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการจับคู่สัมประสิทธิ์ค่ะ จับคู่สัมประสิทธิ์ จะได้ a บวก b เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะทำการย้ายข้างนะคะ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ ลบ b เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ a ลบ สาม บี เท่ากับ สี่ เป็นสมการที่สอง จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการหา b โดยการแทน a เท่ากับลบ b ในสมการที่สองค่ะ หา b โดยการแทน a เท่ากับลบ b ในสมการที่สอง จะได้เป็นลบ b ลบ สาม บี เท่ากับ สี่ เราก็จะเอาลบ b และลบ สาม บี มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ บี เท่ากับ สี่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการย้ายข้างโดยการนำลบสี่ไปหารนะคะ ก็จะได้เป็น b เท่ากับ สี่ ส่วนด้วยลบสี่ b นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะทำการหา a นะคะ หา a โดยการแทน b ในสมการที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่ง ก็จะได้เป็น a เท่ากับลบ ลบหนึ่ง a นะคะ ลบกับลบเจอกันก็จะเป็นบวก ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง a ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถหาพจน์ที่ ยี่สิบ ได้เลยค่ะ หาพจน์ที่ ยี่สิบ แทนค่าลงไปเลยค่ะ s ยี่สิบ เท่ากับ summation i เท่ากับ หนึ่ง ไปจนถึง ยี่สิบ จะได้ หนึ่ง ส่วน สี่ เอ็น ลบ สาม ลบด้วย หนึ่ง ส่วน สี่ เอ็น บวก หนึ่ง แทนค่าเลยค่ะ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน ห้า อันนี้เราใส่วงเล็บด้วยนะคะ บวกด้วย หนึ่ง ส่วน ห้า ลบ หนึ่ง ส่วน เก้า บวก หนึ่ง ส่วน เก้า ลบ หนึ่ง ส่วน สิบสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน เจ็ดสิบเจ็ด ลบ หนึ่ง ส่วน แปดสิบเอ็ด เราจะสังเกตว่าระหว่างพจน์สามารถตัดกันได้ค่ะ หนึ่ง ส่วน ห้า ตัดกับ หนึ่ง ส่วน ห้า หนึ่ง ส่วน เก้า ตัดกับ หนึ่ง ส่วน เก้า หนึ่ง ส่วน สิบสาม ก็ตัดกับระหว่างพจน์ หนึ่ง ส่วน สิบสาม และ หนึ่ง ส่วน เจ็ดสิบเจ็ด ก็ตัดกับระหว่างพจน์ หนึ่ง ส่วน เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะสังเกตเห็นว่าจะเหลือพจน์แรกและพจน์สุดท้ายค่ะ เราก็สามารถแทนค่าได้เลย เป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน แปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันค่ะ โดยการแทนค่า หนึ่ง ลบ ขออภัยค่ะ แปดสิบเอ็ด ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย แปดสิบเอ็ด ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ ส่วน แปดสิบเอ็ด ขออนุญาตสรุปตรงนี้นะคะ ดังนั้น พจน์ที่ ยี่สิบ พจน์ที่ ยี่สิบ ของอนุกรมนี้นะคะ ของอนุกรมนี้ คือ แปดสิบ ส่วน แปดสิบเอ็ด ค่ะ เรามาต่อกันข้อที่สองเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ อนุกรม หนึ่งส่วนหนึ่ง คูณสอง บวกหนึ่ง ส่วนสอง คูณสาม บวกหนึ่ง ส่วนสาม คูณสี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง ส่วน n คูณ n บวกหนึ่ง เป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการแยกเศษส่วนย่อยเหมือนเดิมค่ะเราจะแยกเศษส่วนย่อยโดยการแทน k เข้าไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย k คูณ k บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ หนึ่ง บวก k ลบ k ส่วน k คูณ k บวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ k บวกหนึ่ง ลบ k ส่วนด้วย k คูณ k บวกหนึ่ง บรรทัดต่อไปนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ k บวกหนึ่ง ส่วนด้วย k คูณ k บวกหนึ่ง ลบ k ส่วนด้วย k คูณ ส่วนด้วย k คูณ k บวกหนึ่งนะคะ k บวกหนึ่ง สามารถตัดกันได้เลย k กับ k ก็จะสามารถตัดกันได้เลยค่ะ ก็จะเหลือเป็น หนึ่ง และหนึ่ง บรรทัดต่อไปก็จะได้ หนึ่ง ส่วน k ลบ หนึ่ง ส่วน k บวกหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเขียนอนุกรมใหม่กัน เขียนอนุกรมใหม่ เราจะเขียนอนุกรมใหม่นะคะ โดยการแทนจากสมการที่หนึ่งนะคะ เราก็สามารถแทนสูตรเข้าไปเลยว่า เอส เอ็น เท่ากับ หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสาม บวก หนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสี่ บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง บวกไปเรื่อยๆได้เลย จนถึง หนึ่ง ส่วน n ลบ หนึ่ง ส่วน n บวกหนึ่ง ช่องว่างระหว่างพจน์นะคะ เศษส่วนระหว่างพจน์เนี่ย เราสามารถตัดได้เหมือนข้อที่ผ่านมาเลย ก็จะเหลือแค่พจน์แรกและพจน์สุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน n บวกหนึ่ง ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เป็น n บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการหาลิมิตกันค่ะ หาลิมิต n เข้าใกล้ infinity เอส เอ็น เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity n ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น อนุกรม นี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะคะ โดย เข้าสู่หนึ่ง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำโจทย์อนุกรม สอง ข้อค่ะ ก็ขออภัยที่พูดตรงนี้ผิดไปนิดนึงนะคะ ขออนุญาต ตรงนี้ไม่ใช่ สี่ เอ็น นะคะ แต่เป็น สี่ ไอ ค่ะ สำหรับวันนี้หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ